ย้อนภาพเล่าอดีตของวันวาน ผ่านรายการจามจุรีมีเรื่องเล่า โดยหอประวัติจุฬา
วันคืนรื่นรมรมจามจุรี ยังจำได้ดีพระคุณจุฬา
คอยเจียระไนให้สิ่งล้ำค่า เป็นเพชรจุฬา อยู่กลางหัวใจ
สวัสดีค่ะคุณผู้ฟัง ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการจามจุรีมีเรื่องเล่า โดยหอประวัติจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย เสนอตอนพิเศษ Talk with เพชรชมพูจุฬาดำเนินรายการโดยพิมพิสากำเนิดจิรมณี ของเดือนค่ะ คุณผู้ฟังคะเพชรชมพูจุฬาที่มาพูดคุยกับรายการของเราในวันนี้ เป็นนิสิตเก่าคณะครุศาสตร์ สาขาวิชาดนตรีศึกษา น้องใหม่จุฬาปีพุทธศักราช 2522 นิสิตเก่าท่านนี้ มาในสายดนตรีค่ะ เริ่มเรียนดนตรีครั้งแรกที่วงดุริยางค์โรงเรียนสวนกุหลาบวิทยาลัย เมื่อเข้ามาเป็นนิสิตที่สาขาวิชาดนตรีศึกษา เน้นศึกษาเครื่องดนตรีเอกคือคลาริเนต สมัยเรียนได้ร่วมทำกิจกรรมในมหาวิทยาลัยมากมายค่ะ ตัวอย่างเช่น ชมรมดนตรีสากลสโมสรนิสิตจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย หรือที่รู้จักกันดีในนาม CU Band เมื่อก้าวเข้าสู่โลกของการทำงานก็ได้ทำประโยชน์ให้มหาวิทยาลัยของเราด้วยการเข้ามาเป็นอาจารย์ประจำอยู่ที่โรงเรียนสาธิตจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยฝ่ายมัธยม และเป็นอาจารย์ประจำที่ภาควิชาดนตรีศึกษาคณะครุศาสตร์ค่ะ ในระหว่างนั้นได้สำเร็จการศึกษาหลักสูตร Master of Arts in Cultural Management Performing Arts and Theater Management บัณฑิตวิทยาลัยจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ในปีพุทธศักราช 2544 ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา นิสิตท่านนี้ได้ตอบแทนพระคุณของแหล่งเรียนมาของเรา ด้วยการเป็นอาจารย์ถ่ายทอดความรู้แก่นิสิตและสร้างสรรค์ผลงานทางด้านดนตรี ผลงานวิชาการดนตรีไว้มากมายค่ะ ด้วยมุ่งหวังว่าจะใช้ความรู้ ความชำนาญและประสบการณ์ ในสายวิชาชีพดนตรีสร้างสรรค์ถ่ายทอดความรู้แก่นิสิตตลอดจนทำประโยชน์เพื่อสังคมในนามจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยด้วยค่ะ ท่านผู้ฟังคะนิสิตเก่าของเราท่านนี้คือ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ชูวิทย์ ยุระยง ซึ่งท่านเป็นที่รู้จักกันดีในนามผู้อำนวยเพลงสำหรับคอนเสิร์ตต่างๆของวงซิมโฟนีออเคสตราแห่งจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ในพระอุปถัมภ์สมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอ เจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนากรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์และในปัจจุบันนี้ท่านดำรงตำแหน่งอธิการบดีสถาบันดนตรีกัลยาณิวัฒนาค่ะ สวัสดีค่ะอาจารย์ชูวิทย์
ครับ สวัสดีครับ
ก่อนอื่นเลยค่ะ ในฐานะนิสิตเก่าอยากให้อาจารย์ ย้อนเล่าถึงสมัยเรียนปีหนึ่งที่จุฬานิดนึงค่ะ อาจารย์เข้ามาเรียนปี 2522 ที่คณะครุศาสตร์ใช่ไหมคะ ตอนนั้น อาจารย์มีความมุ่งหวังยังไงคะ ถึงเลือกเรียนที่คณะครุศาสตร์จุฬาค่ะ
ก็ เมื่อปี 2522 เนี่ย คณะครุศาสตร์เพิ่งเปิด วิชาเอก ทางด้านดนตรีเนี่ยเป็นปีที่ 3 จริงๆแล้วครุศาสตร์เนี่ยก็มีการสอนวิชาดนตรีเป็นหลักสูตรเป็นวิชาโทมาตั้งแต่
ค่ะ
ปี 2516 นะครับมีการเปิดเป็นวิชาโท
ค่ะ
แต่ว่ามาเปิดเป็นวิชาเอกครั้งแรกเนี่ยก็คือ 2520 พอ 2522 ผมก็เป็นรุ่นที่ 3 จริงๆแล้วผมเป็น สมัยก่อนก็เป็นนักเรียน สายวิทยาศาสตร์นะครับ แต่ว่าก็
อืมอาจารย์เรียนสายวิทยาศาสตร์มานะคะ
ใช่ครับ มีความสนใจในเรื่องดนตรี แล้วก็มองว่า มันมี หลักสูตรมีการเรียนการสอนทางด้านนี้ ซึ่ง จะว่าเป็นเรื่องใหม่มันก็ไม่ใหม่มาก แต่ว่าเป็นเรื่องที่ยังไม่ได้แพร่หลายกว้างขวางมากนัก การ ที่เราจะพัฒนาดนตรีเนี่ย คนในวงการดนตรีก็มองว่า จะพัฒนาดนตรีได้ในช่วงแรกก็คงจะต้องสร้างครูก่อน
อืม ค่ะ
ก็เลยจะไปเน้นตรงครู ก็มีความสนใจว่ามันเป็นศาสตร์ที่น่าสนใจนะน่ามาเรียน แต่ว่าจริงๆแล้วมันก็มีข้อจำกัดอยู่ค่อนข้างเยอะเหมือนกัน
ค่ะ
เพราะว่าเป็นสิ่งที่เพิ่งเริ่มต้นนะครับ เครื่องไม้เครื่องมืออุปกรณ์
ค่ะ อื
ทั้งหลายสถานที่ทั้งหลายก็อาจจะยังไม่ค่อยพร้อมเท่าไหร่
ม
ก็ต้องช่วยเหลือกันไป แล้วก็พยายามที่จะพัฒนาตัวเองภายใต้ข้อจำกัดต่างๆ แต่ว่าคณาจารย์ทั้งหลายที่อยู่ตรงนั้นไม่เฉพาะคณาจารย์ทางด้านดนตรี เมื่อก่อนนี้สาขาดนตรีของครุศาสตร์เนี่ยจะขึ้นอยู่กับภาควิชาสารถศึกษา
ค่ะ
ภาควิชาสารถศึกษาก็คือวิชาเอกต่างๆเนี่ยที่อยู่ในคณะครุศาสตร์ ท่านคณาจารย์ทั้งหลาย หลายๆท่านเลยที่ภาควิชาสารถศึกษาเนี่ยก็จะมี ความเมตตาแล้วก็ ช่วยเหลือฟูมฟักในทางด้านดนตรีศึกษาของคณะครุศาสตร์นะครับ ไม่ว่าตั้งแต่ท่านอาจารย์ดวงเดือนพิสารบุตร อาจารย์รัตนาตุงคสวัสดิ์นะครับ ที่มีบทบาทมากๆในการที่จะก่อตั้งเรื่องของวิชาเอกดนตรีตรงนี้ขึ้นมา มีจริงๆมีเรื่องน่าสนใจที่ณปัจจุบันนี้หรือว่าหลายๆคนอาจจะไม่ทราบว่าเมื่อก่อนเนี้ยครุศาสตร์เนี่ยก็จะมีประเด็นเรื่องว่าคนเข้ามาเรียนเนี่ยจะมีผู้หญิงเยอะกว่าผู้ชายเขาจะมีข้อจำกัดในการรับตรงนี้ว่านอกจากการแบ่งวิชาเอกเป็นดนตรีไทยกับดนตรีสากล รับอย่างละ10คนแล้วเนี่ย
ค่ะ อืม
จะถูกแบ่งออกเป็นอีกว่ารับผู้ชาย5ผู้หญิง5 เพราะฉะนั้นจะเข้าที่นี่ได้ต้องเป็น1ใน5 เท่านั้น
โอ้ 1ใน 5เท่านั้นอาจารย์ก็เป็น1ใน5ทางสายดนตรีสากลนะคะ
ครับ ครับ
แล้วทำไมอาจารย์เลือกเป็นดนตรีเครื่องเล่นเป็นคลาริเนตคะ
ก็ คือเราก็เล่นดนตรีมาในวง โยธวาทิตของโรงเรียนนะ
ค่ะ
ครับก็เล่นเป็นเครื่องมือนี้ตอนนี้การเรียน ในสายนี้เนี่ย เวลาที่สอบเข้าเนี่ยมันต้องมีเครื่องมือเอกเลย
ค่ะ
คือไม่ใช่ว่ามาเริ่มเรียนเอาที่นี่ต้องเป็นมาแล้วนะครับเพราะฉะนั้นก็เป็นเครื่องดนตรีที่เราใช้อยู่
อ๋อคือต้องเป็นมาแล้วอืม ค่ะ ค่ะ
ครับ
แล้วในระหว่างเรียนจนจบการศึกษานี่คืออาจารย์สมัยนั้นอาจารย์เรียน4ปีใช่ไหมคะ
10 ปีครับ
4 ปีแล้วทำไมอาจารย์ถึงเลือกเป็นเข้ามาเป็นอาจารย์ประจำที่โรงเรียนมัธยมของสาธิตจุฬาคะตอนนั้น
คือเรื่องของเรื่องก็คือเรื่อง CU Band นี่แหละ
อืมคืออาจารย์เป็นสมาชิก CU Band ตั้งแต่สมัยเรียนค่ะ
ใช่ คือ ผมมาเล่นดนตรีที่มาเล่นดนตรีกับ CU Band ครั้งแรกเนี่ยผมอยู่ สมัยก่อนก็ต้องเป็นมัธยมศึกษาปีที่3เขาเรียกมศ 3
อ๋ออาจารย์มาเล่นตั้งแต่ มต้นตั้งแต่มัธยมอืม
มาใช่ครับก็พี่ๆที่จบจากโรงเรียนมาแล้วก็มาอยู่ที่นี่เนี่ยนะครับก็ชวนชักชวนกันมาเล่น
ค่ะ
ทำไมต้องมาเล่นเพราะว่าเมื่อก่อนนักดนตรีมันก็มีน้อย
อ๋อ
แล้วก็พอมีงาน สำคัญของมหาวิทยาลัยบางทีต้องการวงอีกประเภทหนึ่ง
ค่ะ
ต้องการวงไปเดินแถวไป
อ๋อ
นำขบวนอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ตอนนั้นที่จำได้คือ26มีนา2519นี่แหละ
ค่ะ
นะครับถ้า หลายๆท่านฟังก็ลองไปเปิดดูก็ได้ว่า26มีนา2519นอกจากจะเป็นวัน
สถาปนา
สถาปนาจุฬาแล้วเนี่ย
ค่ะ
ยังเป็นวันที่มีการปฏิวัติเกิดขึ้นด้วย
อ๋อตรงกันพอดีเลยเหรอคะอ๋อน่าสนใจมาก
นะครับ เช้าเช้าเราก็มากันที่จุฬานี่แหละ ตักบาตรมีขบวนมีเฉลิมฉลองอะไรพอบ่ายก็ กลับบ้านเพราะว่ามีปฏิวัติ
มีปฏิวัติอืมแต่ได้เล่นดนตรีแล้วสมใจที่ตั้งใจมา
ก็ นิดเดียวเฉพาะไอ้ขบวนตอนเช้าหรืออะไรอย่างเงี้ยครับ
ตอนเช้าโอเค
แล้วก็พอเข้ามาที่จุฬาแล้วก็มาเล่นอยู่กับ CU Band ตลอดแล้วก็
ค่ะ
ท่านอาจารย์ที่ปรึกษาอาจารย์สุรพลสุดารา
ค่ะ
ท่านก็เป็นตอนนั้นเนี่ยจุฬามีโครงการชื่อว่าโครงการพัฒนาดนตรี
ค่ะ
โครงการพัฒนาดนตรีเนี่ยจะเป็นโครงการที่ดูแลเรื่องของการ ภาพรวมของการพัฒนาดนตรีของจุฬา
ค่ะ
ก็จะมีส่วนของชมรมที่เรามีอยู่ก็คือชมรมดนตรีสากลก็คือ CU Band
ค่ะ
ชมรมดนตรีไทยก็คือวงดนตรีไทยที่เรียกดนตรีไทยสจมเนี่ยแหละ
ค่ะ
นะครับแล้วก็อีกชมรมหนึ่งก็คือชมรมนักร้องประสานเสียง ซึ่งชมรมนักร้องประสานเสียงเนี่ยก็จะตั้งมาประมาณ 2516 ภายใต้หลังจากที่มีโครงการพัฒนาดนตรีแล้วเนี่ย
ค่ะ
นะครับพอมีโครงการพัฒนาดนตรี เขาก็พูดถึงเรื่องวงถัดไปนอกจาก3วงนี้ก็คือวงที่เป็นวงโยธวาทิต จุฬาก็คิดว่ากิจกรรมโยธวาทิตเนี่ยมันก็มี อยู่เยอะในระดับมัธยมและเด็กมัธยมก็มาเข้าในมหาวิทยาลัยน่าจะทำเรื่องพวกนี้ต่อให้ นิสิตเราได้มีกิจกรรมพวกนี้ทำในความถนัดในความชอบของเขา ก็พยายามจะตั้งวงส่วนนี้ขึ้นมาแต่ว่า ในส่วนณตอนนั้นเนี่ย บางทีความสนใจของ นิสิตเนี่ย ก็จะเปลี่ยนไป
ค่ะ
จากวงโยธวาทิตที่อยู่ในโรงเรียนมัธยมก็รู้สึกว่า เข้ากับความเป็นอยู่เข้ากับชีวิตของเขา
ค่ะ
เรื่องของระเบียบวินัยของอะไรแต่พอมาเข้ามหาวิทยาลัยแล้วมันก็รู้สึกว่าเอ๊ะมันไม่ค่อยสนุกละมัน
โตขึ้นแล้วไม่สนุกแล้วอืม
นะครับเพราะฉะนั้นไอ้ส่วนที่จะทำเรื่องโยธวาทิตเนี่ยก็ยังไม่ค่อยไปในแนวทางที่อยากจะให้เป็นนักท่านอาจารย์สุรพลหัวหน้าโครงการพัฒนาดนตรีก็เลยบอกว่าถ้าอย่างนั้นเนี่ยเอาโครงการนี้ไปไว้ที่โรงเรียนสาธิตดีกว่าไหม
ค่ะ จริงๆก็พูดได้ว่าอาจารย์เริ่มทำวงโยธวาทิตของสาธิตจุฬาตั้งแต่เริ่มแรกเลยใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ครับ
แล้วมาในส่วนของกิจกรรมดนตรีในรั้วจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยอย่างที่อาจารย์ทำมาจนถึงปัจจุบันบ้างล่ะคะแล้วมีโครงการหรือกิจกรรมไหนที่อาจารย์รู้สึกภาคภูมิใจหรือประทับใจเป็นพิเศษที่อยากจะพูดถึงในวันนี้ไหมคะ
ก็จริงๆแล้วก็คือกิจกรรมหลักเนี่ยมันก็คือกิจกรรมส่วนของ CU Band พัฒนาการของมหาวิทยาลัยจากโครงการพัฒนาดนตรีเนี่ยก็จะเกิดเรื่องของคณะศิลปกรรมศาสตร์เกิดขึ้น
ค่ะ
มีบุคลากรทางด้านดนตรีมากขึ้น มีการเรียนดนตรีทางด้าน ดนตรีคลาสสิกจริงจังมากขึ้น
ค่ะ
มีนักศึกษาที่เป็นวิชาเอกในส่วนนี้มากขึ้น
ค่ะ
ก็มหาวิทยาลัยก็มีการจัดตั้งวงซิมโฟนี
อืมเริ่มมีวงซิมโฟนีค่ะ
ของมหาวิทยาลัยครับแล้วก็ ตอนนั้นผมเข้ามาเป็นอาจารย์แล้วในส่วนของวงซิมโฟนีที่ท่าน อธิการบดีอาจารย์เกษมสุวรรณกุล พยายามก่อตั้งตรงนี้ขึ้นมาแล้วก็ทำการประสานงานกันระหว่าง คณาจารย์ที่คณะครุศาสตร์และคณะศิลปกรรมศาสตร์ครับก็ ช่วยกันทั้งสองทาง ค่อยๆทำ ขึ้นมาโดยที่จะมีท่านอาจารย์ชูชาติพิทักษ์สกร เป็นหัวหน้ากลุ่มของพวกเรานะครับง่ายๆอาจารย์ก็จะเป็น
ค่ะ
Music Director เป็นผู้อำนวยการทางด้านดนตรีแล้วครับพวกเราก็จะคอย
ค่ะ
ช่วยเหลือกันในการที่จะดำเนินการเรื่องวงซิมโฟนีออเคสตราตั้งแต่ประมาณปี
ค่ะ
2530 เป็นต้นมา
ค่ะงั้นตอนนี้ถ้านับช่วงเวลามาแล้วซิมโฟนีของจุฬาก็มีอายุราว35ปีเป็นอย่างน้อยแล้วนะคะ
ใช่ครับ
ในฐานะที่ช่วงนี้เป็นเดือนกันยายนนะคะอาจารย์เรามีจุฬาเรามีอีเวนต์สำคัญอีเวนต์หนึ่งที่น่าจะเป็นที่รู้จักของประชาชนทั่วไปอยู่นะคะก็คือ กิจกรรมวันที่ระลึกวันทรงดนตรีที่จะจัดทุกวันที่20กันยายนอยากให้อาจารย์พูดถึง อีเวนต์ครั้งนี้รวมทั้งที่มาที่ไปของคำว่าวันทรงดนตรีที่จุฬานิดนึงค่ะ
วันทรงดนตรีครั้งแรกเนี่ยถ้าจะนับจริงๆแล้วการเสด็จมาทรงดนตรีพระราชทานให้กับ นิสิตนักศึกษาในมหาวิทยาลัย ของ พระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 ก็ต้องนับว่า ท่านโปรด เสด็จพระดำเนินครั้งแรกคือปี 2501 นะครับ
ค่ะ
อาจารย์สันทัดตันทนันเล่าให้ฟังว่าในปี 2500 สมเด็จพระเจ้าลูกเธอพระองค์เล็กทรงมีพระประสูติการ
ค่ะ
ครับ ท่าน หลังจากงานพระราชทานปริญญาบัตร แล้วก็พระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 ก็ยัง พระราชทานพระนามที่มีจุฬาอยู่ในพระนามของพระองค์ท่าน
อาใช่ ค่ะ
ครับแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยชาวจุฬาก็ไปขอเฝ้าที่ วัง สวนอัมพร
ค่ะ
เพื่อถวายพระพรกับ พระเจ้าลูกเธอพระองค์ใหม่
ค่ะ แล้วที่มาที่ไปของคำว่าวันที่ระลึกวันทรงดนตรีล่ะคะที่จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยเกิดขึ้นได้อย่างไรและเริ่มต้นขึ้นเมื่อไหร่คะอาจารย์
จริงๆแล้วหลังจากปี 2516 เนี่ย หลายๆท่านที่อยู่ช่วงนั้นก็จะทราบว่ามีเหตุการณ์ทางด้านการเมืองเกิดขึ้นนะครับกิจกรรมต่างๆบางอย่างก็อาจจะไม่ได้สะดวกนักในการที่จะจัดขึ้น
ค่ะ
พระราชกรณียกิจของพระองค์ท่านก็มีมากขึ้น นะครับ
ค่ะ
ในช่วง 2516 ถึง 2519 เนี่ยก็จะเป็นช่วงที่ยังมีความคุกรุ่นทางด้านการเมืองอยู่ค่อนข้างเยอะ
อืมค่ะ
กิจกรรมก็ตรงนั้นก็ยังไม่ค่อยมีอะไรพอถึง 2520 เนี่ยกิจกรรม เราก็จะกลับมาได้สถานการณ์คลี่คลายไป
ค่ะ
ครั้งแรกที่จัดเนี่ยก็คือปี 2520 นะครับก็จัดเป็นวันที่ระลึกวันทรงดนตรีนะครับว่าในวันนี้
อืมค่ะ ค่ะ
ท่านเคย เสด็จมาทรงดนตรีพระราชทานให้กับพวกเรานะครับก็เรารำลึกถึงด้วยการที่ก็เป็นวงดนตรีชยูแบนนี่แหละ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
การแสดงที่หอประชุมจุฬา
ค่ะ
แล้วก็ใน ครั้งที่เสด็จพระราชดำเนินมาทรงดนตรีเนี่ยจะมีเรื่องสำคัญอีกเรื่องหนึ่งก็คือ ชาวจุฬาที่อยู่กันณตรงนี้เราก็จะ รวบรวมเงินโดยเสด็จพระราชกุศล
ค่ะ
นะครับรวบรวมสมทบทุนมูลนิธิอนันทมหิดล
ค่ะ
ซึ่งจริงๆแล้วก็ ทุนอนันทมหิดลก็ไม่ใช่ทุนที่ ไปที่ไหน มันก็เป็นทุนที่ย้อนกลับมาสู่แวดวงวิชาการแวดวงมหาวิทยาลัยนี่แหละในการที่
ค่ะ
ส่งคนไปเรียนต่อต่างประเทศนะครับพอเราจัด 2520 เนี่ยจัดวันที่ระลึกวันทรงดนตรีปุ๊บเราก็ยังคงประเพณีอันนั้นอยู่ว่า เราจะมีการรวบรวม
ค่ะ
บริจาคเพื่อสมทบทุนอนันทมหิดล ในปี 2520 21 22 เนี่ยนะครับแล้วก็ทุกเกือบทุกปีเนี่ยก็มีจัดมาเรื่อยๆแต่กิจกรรมพวกนั้นน่ะจัดโดยตัว โครงการพัฒนาดนตรีและวงดนตรีซีแบน
อืมค่ะ
ครับ บางปีก็อาจจะมีกลุ่มของนักร้องประสานเสียงมีกลุ่มของวงที่เป็น chamber orchestra ตอนนั้นยังไม่มีวงซิมโฟนี
ค่ะ
เพราะฉะนั้นก็จะนับได้ว่าจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยเนี่ย
3 ค่ะ
ถือเอาวันที่ระลึกวันทรงดนตรีเนี่ยเป็นวันสำคัญในปฏิทินของมหาวิทยาลัยตั้งแต่ปี 2543 เป็นต้นมาแล้วก็ดำเนินการจัดการวันที่ระลึกวันทรงดนตรีเนี่ย
ค่ะ
ในนามของมหาวิทยาลัย
ค่ะ
ครับซึ่งก็ทำให้
และ
มันกว้างขวางขึ้นนะครับร่วมกับ
ค่ะ
สมาคมนิสิตเก่าจุฬา
ค่ะ
เราก็จะมีคนดูคราวนี้เราก็จะไม่เป็นแบบที่อาจารย์สันทัดอาจารย์สุรพลว่าแล้วไม่ใช่คนดูกับคนเล่นเท่ากันแล้วเราก็จะมี
อื ม ค่ะ
พี่เก่าที่
ค่ะ
เคยร่วมอยู่ในบรรยากาศของการที่เสด็จมาพระราชทานทรงดนตรีให้กับพวกเราเนี่ย
อื ม ค่ะ
ก็มีพี่ๆเนี่ยมาร่วมงานกับเรามากมายนะครับที่
ค่ะ ก็เท่ากับว่าเป็นอิเวนต์ที่ กลายเป็นอิเวนต์สำคัญแล้วก็ขยายวงไปสู่ประชาคมจุฬาในวงกว้างขึ้น
ใช่ครับ
รวมทั้งการแสดงก็คือเปิดให้บุคคลภายนอกเข้ามาชมด้วย
ใช่ครับ
ใช่ไหมคะวันที่ระลึกวันทรงดนตรีนี่จัดทุกวันที่20กันยายนของทุกปีมาโดยตลอดใช่ไหมคะ
ซึ่งวันที่ 20 กันยายนเนี่ยเป็นวันสำคัญของพวกเราทีเดียวแหละ คือเป็นวันพระสมภพของในหลวงรัชกาลที่ 5 และในหลวงรัชกาลที่
ค่ะ
8 เราก็เลยใช้วันนี้เป็นวันหลักในการที่จัดวันที่ระลึกวันทรงดนตรี
ค่ะ ค่ะ
นะครับแล้วในส่วนของ หลักการของการจัดงานวันที่ระลึกวันทรงดนตรีก็คือว่าเราจะพยายามที่จะ ให้ได้เห็น บรรยากาศเก่าๆณ
ค่ะ
ตอนนั้นว่าเมื่อตอนนั้นมีอะไรเราก็จะมีสารคดี ทางด้าน เรื่องการที่เสด็จมาทรงดนตรีที่ทาง สำนักศิลปวัฒนธรรมเป็นคนทำอะไรอย่างเงี้ยนะครับส่วนหนึ่งหรือว่าทางฝ่ายต่างๆของมหาวิทยาลัยเป็นคนทำสารคดีตัวนี้เกิดขึ้นก็คือให้เห็นภาพนะครับแล้วก็
ค่ะ
บทเพลงต่างๆที่จะมาแสดงเนี่ยก็จะเน้นที่บทเพลงพระราชนิพนธ์
ค่ะ
และบทเพลงร่วมสมัยที่อยู่ในช่วงนั้นหรือว่าบทเพลงที่จะเกิดเหตุการณ์สำคัญอะไรในช่วงปีที่เราเล่นตรงนี้เราก็บอกว่าอย่างน้อยปีหนึ่งเราก็จะได้ฟังเพลงพระราชนิพนธ์กันในวันที่
ค่ะ อืมค่ะ
20 กันยายนนี่นะครับ
20 ค่ะ
ถ้าไปหาฟังที่ไหนไม่ได้ก็มาที่นี่
ค่ะ
นะครับ
แล้วในส่วนของวงดนตรีล่ะคะอาจารย์ ให้อาจารย์เล่าถึงวงดนตรีที่มาบรรเลงในงานวันที่ระลึกวันทรงดนตรีทุกๆปีที่ผ่านมานิดนึงค่ะ
คือในช่วงแรกๆก็เป็นวงดนตรี CU Band นี่แหละนะครับเพื่อทำหน้าที่ไป
ค่ะ
ตอนนี้พอช่วงหลังเนี่ยเราก็บอกว่า เนื่องจากจริงๆแล้วช่วงที่เปลี่ยนวง จากวงลายครามคือวงของพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่9เนี่ยนะครับวงส่วนพระองค์ของท่านเนี่ย
ค่ะ
เปลี่ยนจากวงลายครามมาเป็นวงอสวันศุกร์เนี่ย จริงๆแล้ววงลายครามเนี่ยเป็น บรรดาพระประยุรญาติทั้งหลาย
ค่ะ
นะครับท่าน ผู้ใหญ่ท่าน ที่อยู่ใกล้ชิด พอท่านพวกท่านเหล่านั้นเนี่ยก็จะมีวัยที่สูงขึ้นเรื่อยๆนะครับบางทีก็อาจจะไม่สามารถที่จะ มาแสดงดนตรีเล่นดนตรีอะไรนานๆได้
ค่ะ
ประกอบกับ ช่วงเวลานั้นพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่9เนี่ยท่านก็เสด็จ พระดำเนินมาทรงดนตรีพระราชทานตามมหาวิทยาลัย ถ้าพูดภาษาชาวบ้านก็ต้องบอกว่า ท่านก็ใช้โอกาสนั้นมาชวน นักนิสิตนักศึกษาเนี่ย
ค่ะ
ไปเข้าวงท่านนั่นแหละ
ค่ะ
นะครับก็จะเกิดวงอสวันศุกร์ วงอสวันศุกร์ในช่วง
ค่ะ
ที่เป็นวงอสวันศุกร์เนี่ยก็จะประกอบด้วยนิสิตนักศึกษาจากจุฬาเนี่ยค่อนข้างเยอะทีเดียว
ค่ะ
นะครับแล้วก็จากเกษตรก็มีนะครับจากธรรมศาสตร์ก็มีนะครับที่เข้าไปร่วม ฟอร์มวงขึ้นมาเป็นวงอสวันศุกร์ตอนนี้ก็จะเป็นคนกลุ่มหนุ่มณตอนนั้นนะครับ
ค่ะ ค่ะ
แต่ว่า หลังนั้นมาตอนนี้ก็เหลืออยู่สัก 4-5 คน นะครับในส่วนของอส
ค่ะ
หลังจากที่เรา จัดงานวันที่ระลึกวันทรงดนตรีโดยวง CU Band ที่เป็นวงนิสิตปัจจุบัน
ค่ะ
มาช่วงหนึ่งเนี่ยเราก็มีความรู้สึกว่าเราอยากมีไฮไลท์ในการแสดง
อืมค่ะ
ทำยังไงที่จะเป็นไฮไลท์ตรงนั้นเพราะฉะนั้นเราก็ไปชวนพี่เก่าของเราเนี่ยพี่เก่าจุฬาที่อยู่ในวงอสเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
เพื่อที่จะมาเล่าเรื่องบ้างมาเล่นดนตืรีมาอย่างเงี้ยครับก็มาแสดง
อ ม
ตอนนี้พี่ๆเหล่านี้ก็บอกว่าแหมบางทีมันเล่นแค่ 2-3 คนก็ไม่ค่อยสนุกนะ 4-5 คนไม่สนุกมันต้องเป็นวงใหญ่ๆหน่อย
ค่ะ อ๋อแล้วถึงขั้นมีการตั้งวงกันเลยใช่ไหมคะ
นะครับ พี่ๆเขาก็รวบรวมกันเลยนะครับแล้วก็ใช้ชื่อว่าเป็น
ค่ะ
OCU Band ก็คือพี่เก่าตั้งแต่รุ่นแรกๆมานะครับรูปครับแล้วก็พี่เขาก็จะ
โอ้ CU Band อืมค่ะ ของ CU Band นั่นแหละค่ะ
นัดซ้อมกันเป็นประจำเลย
ค่ะ
นะครับแล้วก็มีเป้าหมายอยู่นี่แหละว่า20 กันยาเนี่ย
อื
พี่จะมาแสดงกับเราซึ่งจริงๆก็เริ่มแสดงในช่วงนี้แหละครับประมาณปี4
ม
4 5 4 6เนี่ยนะครับแล้วก็มาร่วมกันทุกปีก็ทำให้
ค่ะ ค่ะ
วงหลักของการแสดงในวันที่ระลึกวันทรงดนตรีเนี่ยก็จะมี2วงคือวงนิสิตปัจจุบันกับวงพี่เก่า
ค่ะ ค่ะ จริงๆแล้วเท่ากับว่าอีเวนต์วันที่ระลึกวันทรงดนตรีนี่คือเป็นอีกหนึ่งกิจกรรมคืนสู่เหย้าของชาวจุฬาก็พูดอย่างนั้นได้นะคะอาจารย์ทั้งผู้เล่นและผู้ฟังใช่ไหมคะ
ครับ ครับ ครับ
แล้วในปีนี้ล่ะคะมีสถานการณ์โควิดอย่างนี้ 20 กันยา 2564 นี้อีเวนต์วันที่ระลึกวันทรงดนตรีมีรูปแบบการจัดแสดงหรือกำหนดไว้อย่างไรบ้างคะ
ก็ปีนี้ก็เป็นปีที่2ที่เรา เผชิญสถานการณ์นี้นะครับปีที่แล้วสถานการณ์อาจจะไม่รุนแรงเท่านี้
ค่ะ ค่ะ
ในช่วงที่พอช่วงเดือนกรกฎาเนี่ยมันก็ค่อนข้างผ่อนคลายได้นิดนึง
ค่ะ
เราก็สามารถเข้ามาที่หอประชุมจุฬาได้ แล้วก็บันทึกเสียงบันทึกภาพร่วมกัน
อื
นะครับเพียงแต่ไม่มีคนดูเข้ามา
ม คือเป็นการมาเล่นในสถานที่เดิมที่หอประชุมจุฬาของเรานี่แหละแต่ว่าเป็นการบันทึกเทปไว้
ใช่ครับที่หอประชุมจุฬาใช่ เป็นงานบันทึกเทปแต่ว่าไม่ได้ให้คนผู้ชมเข้ามานะครับแล้วก็ส่งไปทาง
ค่ะ ค่ะ
ออนไลน์ให้
ค่ะก็คือออกอากาศวันที่
นั่งดูอยู่ที่บ้านนะครับ
20 กันยายนให้ผู้ชมนั่งดูผ่านสื่ออย่างเช่น
ใช่
Facebook หรือว่าเว็บไซต์ของมหาวิทยาลัยนะคะ
ใช่ ใช่ครับเมื่อปีที่แล้วนะครับ
ค่ะปีที่แล้วก็ถือว่าเป็นรูปแบบออนไลน์ครั้งแรกแต่ยังเล่นสดอยู่
เพราะ ใช่ครับก็ยังเล่นร่วมกันอยู่
อื มค่ะ
พอปีนี้เนี่ย ต่างคนต่างอัดมาจากที่บ้าน
อ๋อใช้เทคโนโลยีช่วย
นะครับทุกคนครับ ทุกคนอยู่ที่บ้านแล้วก็
ค่ะ
เราก็เอาพวกนี้มารวมกันแล้วก็แต่ก็ยังเป็นรูปแบบของการแสดงดนตรีด้วยหลักการเดิมอยู่ก็คือเรื่องของเพลงพระราชนิพนธ์
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะครับเพลงจุฬาเพลงที่เกี่ยวข้องกับตรงนี้เพราะฉะนั้นปีนี้เนี่ย จะเป็นปีที่ครบ6รอบของเพลงนี้ คือ72ปีที่เพลงมหาจุฬาลงกรณ์เนี่ยเกิดขึ้นที่พระราชทานมาให้กับชาวจุฬา เราก็เลยจัดเฉลิมฉลอง การครบ6รอบของเพลงมหาจุฬาเนี่ยด้วยการที่ บอกว่าเราจะเอาเพลงมหาจุฬาเนี่ย ในเวอร์ชั่นต่างๆที่เราเล่นกันมาตั้งแต่ช่วงต้นเลยเนี่ย
ค่ะ
นะครับมานำเสนอในคราวนี้
ก็คือเป็นไฮไลท์ที่เน้นเพลง
ใช่ครับ
มหาจุฬาลงกรณ์ในวาระพิเศษครบ6รอบของเพลงนะคะ
ใช่ครับ ใช่ ซึ่งเราก็จะเริ่มจากมหาจุฬาลงกรณ์ฉบับแรกๆที่พระราชทานมาตอนนั้นก็คือวงสุนทราภรณ์
ค่ะ
ก็จะเล่นในช่วงแรกๆประมาณเนี่ย2490 กว่าจนมาถึงช่วง 2500 นะครับ
ค่ะ
พอช่วงหลังเนี่ย วงดนตรีของมหาวิทยาลัยของจุฬาเองมีความเข้มแข็งมากขึ้น มีนักเรียบเรียงเสียงประสานชาวฟิลิปปินส์นะครับคุณมิสเตอร์อดิงดิล่าเนี่ย
ค่ะ
ก็เขียน เรียบเรียงเสียงประสานให้กับวงดนตรีจุฬาเล่นนะครับเราก็จะนำเสนอในเวอร์ชันนั้น นะครับ
อืมค่ะ
มาจนกระทั่งถึงเวอร์ชันที่ถัดมา ยุคหลังๆมีเป็นที่เป็นเพลงบรรเลงมียุคที่เราปรับ บทเรียบเรียงเสียงประสานให้ทันสมัยขึ้น หรือว่ามาถึงการเรียบเรียงเสียงประสานแบบประเภทสำหรับการร้องอย่างเดียวที่เราเรียกว่าอะคาเปลล่านะครับไปจนถึง
ค่ะ
ปี 2539 เนี่ยตอนที่ฉลองศิริราชสมบัติครบ 50 ปีเนี่ย ก็จะมีวงจากต่างประเทศวงของเขาเบซี่ ก็จะเอาเพลงนี้มาทำเป็นเพลงบรรเลงที่เป็นจังหวะที่สนุกสนานมากเลยนะครับแล้วก็จะเอาตรงนั้นมาเล่นด้วย
ค่ะ
นะครับไปจนถึง เวอร์ชั่นที่เราใช้เมื่อในครั้งที่ เวลา บัณฑิต รับพระราชทานปริญญาบัตร
ค่ะ
แล้วก็ออกมา ถวายบังคมพระบรมรูป
ค่ะ
หลังจากได้รับพระราชทานปริญญาบัตรแล้ว ก็ร่วมกันร้องเพลงมหาจุฬาลงกรณ์แล้วก็เอาเวอร์ชันนั้นเนี่ยมาแสดงในคราวนี้ด้วย
ค่ะ ในงานนี้ด้วยนะคะ
ก็จะรวมทั้งหมดของเพลงมหาจุฬาลงกรณ์เนี่ย จะมีของส่วนของวง นักร้องประสานเสียงของจุฬานะครับ
ค่ะ
CU Chorus
ค่ะ
จะมีอีกหนึ่งอันแล้วก็ที่สำคัญเลยก็คือว่า บทเพลงมหาจุฬาลงกรณ์เนี่ยมีการทำเป็น เพลงสำหรับ วงดนตรีไทยสำหรับการบรรเลงดนตรีไทยที่เราเรียกว่าโหมโรงมหาจุฬาลงกรณ์นะครับของ
อืมค่ะ
ทางชมรมดนตรีไทยก็จะมาแสดงในครั้งนี้ด้วยรวมทั้งหมดแล้วเนี่ยเราจะมี
ดนตรีไทยค่ะ อ๋อ
เพลงมหาจุฬาลงกรณ์เนี่ย9เวอร์ชันสำหรับช่องทางการติดตามรับชมเนี่ยก็จะเป็นช่องทางทาง
ค่ะ
Facebook ของจุฬาลงกรณ์ University
ค่ะก็คือชื่อภาษาอังกฤษ
นะครับ ใช่ครับ
นะคะจุฬาลงกรณ์ University
แล้วก็มี เป็น YouTube Channel ของจุฬา
อ๋อคือดูได้ทั้งใน
นะครับ
YouTube แล้วก็ใน Facebook นะคะเอาเป็นว่าวันที่
ใช่ครับ ในวันที่ 20 กันยา
ค่ะ
1 ทุ่ม
ในเวลา1ทุ่มนะคะ
ครับ
คือเอาเป็นว่าวันที่ 20 เนี่ยก่อน1ทุ่มทุกคนสามารถ login search เข้าไปที่ YouTube Facebook ของจุฬาได้ทั้ง2ช่องทางเพื่อรอรับชมรับฟังรายการวันที่ระลึกวันทรงดนตรีผ่านสื่อออนไลน์ในครั้งนี้นะคะ
ครับ ครับ
สำหรับวันนี้นะคะคิดว่ารายการของเรามาถึงช่วงสุดท้ายแล้วค่ะ จากการพูดคุยกับนิสิตเก่าเพชรชมพูจุฬา ผู้ช่วยศาสตราจารย์ชูวิทย์ยุระยงนิสิตเก่าคณะครุศาสตร์วันนี้ท่านผู้ฟังคงได้รับฟังเรื่องราวดีๆที่น่าสนใจโดยเฉพาะรายละเอียดเกี่ยวกับวันทรงดนตรีและวันที่ระลึกวันทรงดนตรีซึ่งจะเกิดขึ้นในวันที่ 20 กันยายน 2564 ในครั้งนี้ในรูปแบบของออนไลน์คิดว่าทุกคนคงได้ร่วมรับรู้รับฟังและร่วมภาคภูมิใจในเกียรติภูมิจุฬาร่วมกันผ่านการรับฟังรายการในวันนี้ทางรายการต้องขอขอบคุณท่านวิทยากรและขอขอบคุณท่านผู้ฟังทุกท่านที่ติดตามฟังรายการและพบกันใหม่ในรายการจามจุรีมีเรื่องเล่าโดยหอประวัติจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยตอนพิเศษ Talk with เพชรชมพูจุฬาครั้งหน้า สำหรับวันนี้เราสองคนต้องลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
กลับมาพบกับรายการจามจุรีมีเรื่องเล่าได้ใหม่ ทุกวันเสาร์เวลา 8:30 น.ถึง 8:55 น.ทาง FM 101.5 MHz